ค่ะนัทก็ขอมาแชร์ประสบการณ์การผ่าตัดก้อนเนื้อไทรอยด์นะคะ แบบส่องกล้องให้ทุกท่านได้พอเข้าใจเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจในการเข้ารับการรักษานะคะ ก็ทำมาเป็นคลิปวิดีโอแบบนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้นัทก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะสำหรับการเข้ารับการรักษาผ่าตัดไทรอยด์แบบ ผ่าแบบส่องกล้องนะคะ ก็นัทเอง เคยหาข้อมูลค่อนข้างจะหลากหลายที่เหมือนกัน แต่ก็ข้อมูลก็ยังน้อยในช่วงที่นัทเริ่มต้นรักษาหรือว่าเริ่มรู้ตัวว่าเราเป็น เนื้องอกไทรอยด์นะคะ วันนี้หลังจากที่ผ่านประสบการณ์รักษามาแล้วก็เลยอยากจะมาแชร์ให้กับคนที่กำลังเริ่มเป็นหรือว่ากำลังหาข้อมูลเพื่อรับการรักษาหรือตัดสินใจอยู่ว่า จะรักษาโดยวิธีการผ่าแบบไหนดี เพราะว่าถ้าไปตามโรงพยาบาลทั่วๆไปในแต่ละจังหวัดนะคะ ก็จะเป็นการผ่าแบบเปิดแผลที่คอตรงบริเวณตรงนี้ใช่ไหมคะ แต่ทีนี้เนี่ย ด้วยเทคโนโลยีนะนวัตกรรมที่พัฒนาขึ้นไปมากแล้วปัจจุบันก็มีการผ่าตัดแบบส่องกล้องแล้ว แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ก็ยังมีไม่ทุกโรงพยาบาล มีเพียงแค่ไม่กี่โรงพยาบาลทั่วประเทศไทยนะคะ อย่างในกรุงเทพเนี่ยก็จะเป็นที่แรกเลยอันดับหนึ่ง ของโลกเลยก็ว่าได้ก็คือที่โรงพยาบาลตำรวจนะคะ ก็จะมีคุณหมอท่านหนึ่งที่เก่งมากๆเลยในเรื่องของการผ่าตัดไทรอยด์แบบส่องกล้อง ท่านเป็นท่านแรกของโลกนะคะ แล้วหลังจากนั้นคุณหมอทั่วโลกก็มาเรียนกับท่านสำหรับในประเทศไทยเนี่ย หลังจากนั้นนะคะก็จะมีแพทย์จาก โรงพยาบาลที่เป็นของมหาวิทยาลัยใหญ่ๆอะค่ะ ก็ได้ไปเรียนรู้วิทยาการนี้ แล้วก็ นำไปผ่าตัดได้ที่ โรงพยาบาลที่เป็นมหาวิทยาลัยนะคะสำหรับของนัทเองเนี่ยเลือกใช้บริการจากโรงพยาบาลสงขลานครินทร์หรือมอ.ค่ะ สวัสดีพี่เล็กนะคะ ก็ จากจุดเริ่มต้นเลยก็คือเราจะไม่รู้ตัวนะคะสำหรับคนที่เป็นไทรอยด์แบบ มีก้อนที่คอเนี่ย เราจะไม่รู้ตัวตัวเองเลย ส่วนใหญ่เลยน้องนัทก็ถามคนที่เป็นหรือพี่พยาบาลที่โรงพยาบาลพี่เขาก็เป็นนะคะ เขาก็บอกว่าไม่รู้ตัวเริ่มจากเพื่อนจะทักก่อนว่าเอ๊ะทำไม ดูเหมือนคอโตขึ้นนะเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นแทบจะทุกคนเลยจะโดนทักแบบนี้ พอเรา โดนทักว่าคอโตเนี่ยค่ะ เราก็ต้องหาข้อมูลนะคะ ว่าเอ๊ะคอโตเนี่ยเกิดจากอะไรได้บ้าง นัทก็เริ่มไปหาคุณหมอนะคะ หาคลินิกเล็กๆก่อนในจังหวัดก่อน หมอก็บอกไหนลองกลืนน้ำลายดูซิกลืนแล้วก้อนขยับขึ้นขยับลงตามการกลืนของเราไหมนะคะ ก็พอนัทกลืนก็ปรากฏว่า ก้อนก็ขยับขึ้นลงตามการกลืนนะคะ ก็น่าจะเป็น ทราบแน่ชัดแล้วแหละว่าเนี่ยคือเนื้องอกไทรอยด์ซึ่ง ไทรอยด์ที่ทำให้เป็นก้อนที่คอเนี่ยจะมีอยู่ 4 ประเภทค่ะ ประเภทแรกก็คือแบบที่เป็นเนื้องอกเหมือนที่นัดเป็นนะคะ เป็นก้อนขึ้นมาบริเวณต่อมไทรอยด์ของนัดเป็นข้างซ้าย แล้วก็อันที่2ก็คือเป็นก้อนแล้วก็มีพิษร่วมด้วย ก็จะเป็นอาการมีพิษเหมือนกับคนที่เป็นโรคไทรอยด์แบบมีพิษนะคะแล้วก็อันที่3ก็เป็นไทรอยด์ที่เป็นเนื้องอกแบบมะเร็ง เนื้องอกแบบมะเร็งเนี่ยพบได้ประมาณ 10-15% นะคะของคนที่เป็นเนื้องอกที่คอ แล้วก็แบบที่นัดเป็นเนี่ยจะเป็นประมาณ 20-30% นะคะในปริมาณการตรวจพบเนี่ยค่ะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งเป็นแบบคอพอกนะคะ คอพอก ก็เป็นอีกประเภทหนึ่งเหมือนกัน ก็จะโตขึ้นมานะคะ เป็นเนื้องอกคนละประเภทกัน ทีนี้ เมื่อเรารู้แล้วเนี่ยว่าเราต้องไปรับการรักษาแน่นอน เพราะว่าใน4ประเภทของไทรอยด์นะคะ มันมีโอกาสที่จะพัฒนาไปเป็นมะเร็งได้ใช่ไหมคะ แล้วมะเร็งของไทรอยด์เนี่ยเป็นมะเร็งที่รักษาไม่หาย มันจะมีอยู่ประเภทหนึ่งที่รักษาไม่หายเลย ดังนั้นการเอาออกให้เร็วที่สุดในขณะที่ก้อนยังไม่ใหญ่เนี่ยจะเป็นอะไรที่ปลอดภัยกับเราใช่ไหมคะ นัดก็เลยเลือกที่จะรีบรักษา ก็เริ่มต้นจากการปรึกษาคุณหมอจอมพลที่หน้าวัดพระธาตุนะคะ ท่านเป็น คุณหมอหูคอจมูกนะคะ อยู่หน้าวัดพระธาตุในนครนี่แหละ ท่านก็บอกว่า จะ รับการรักษาแบบไหนนะบอกว่าอยากผ่าตัดแบบส่องกล้องไม่อยากให้มีแผลที่บริเวณคอค่ะ ท่านก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นอ่ะก็ไปภาคใต้นะใกล้สุดก็โรงพยาบาลมอนะ นัดก็ไปที่โรงพยาบาลมอนะคะ ก็เริ่มคิดว่าจะไปที่โรงพยาบาล แต่ทีนี้เรายังอยู่นคร การที่เราจะเข้าไปเป็นคนไข้อะค่ะ เดี๋ยวนี้ก็ทันสมัยขึ้น มันจะมี LINE อะค่ะ LINE Official หรือ LINE เขาเรียกอะไรนะ LINE Official เนาะ เป็น LINE ของหน่วยงานอะนะคะ ของเวชระเบียนรพมอนะคะ เขียนไว้อย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมเอ่ย มันกลับด้านใช่ไหมคะ ก็พอเข้าไปอะค่ะ ก็จะเป็นลายเวชระเบียนของรพมอนะคะ แบบเนี้ย นัดก็เข้าไปเป็นสมัครเป็นสมาชิกก่อนเพื่อที่จะได้บัตรคนไข้มานะคะ พอได้บัตรคนไข้ผ่านการสมัครเข้าไปใน LINE แอดเนี่ยค่ะ เราก็จะได้เลขประจำตัวหรือเลข HN ออกเลข HN มาจากทางโรงพยาบาลค่ะ ประมาณ 1-2 วันหลังจากที่เรากรอกข้อมูลไปใน LINE แอดของแผนกเวชระเบียนรพมอนะคะ หลังจากนั้นก็จะได้รับ ช่องทางการโทรศัพท์ช่องทางเบอร์โทรแจ้งมาทางไลน์อะค่ะว่าให้เราโทรไปที่แผนกนี้แผนกนี้นะคะเพื่อที่จะจองคิวเข้านัดพบกับคุณหมอ นะคะนัดก็ทำตามขั้นตอนเลยค่ะพอเราได้เบอร์โทรได้คุยกับทางคุณพี่พยาบาลแล้วนะคะก็เข้าไปนัดพบคุณหมอก็ไปพบหมออยู่ประมาณ 2-3 ครั้ง เข้าไปตรวจเข้าไปสัมภาษณ์อาการอย่างเงี้ยนะคะก็จะมีการเจาะ ที่คอนะคะใช้เข็มเล็กๆเจาะเข้าไปนะคะเพื่อที่จะดูดเซลล์ออกมา ตรวจว่าเป็น มะเร็งไหมเป็นเซลล์ที่ผิดปกติหรือเปล่าซึ่งวิธีการนี้ความแม่นยำก็อยู่ที่ประมาณ 80% ก็ยังไม่ 100% นะคะ ก็ของนัดก็พอตรวจออกมาแล้วก็พบว่าไม่มีผลเกี่ยวกับมะเร็งนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการผ่าตัดก็ต้องเอาเนื้อเนี่ยไปตรวจอีกครั้งหนึ่งด้วยเนาะเพราะว่าแค่ 80% นะคะดังนั้น พอทราบแล้วว่าเนี่ยเป็นก้อนเนื้อจริงๆแล้วก็ไม่ได้เป็นมะเร็งเราก็วางแผนการรักษาค่ะซึ่งคุณหมอก็บอกว่า เราจะรักษามันมี2แบบนะมีแบบผ่าตรงนี้นะคะแล้วก็ผ่าแบบ2กล้องนัดก็ยืนยันเหมือนเดิมค่ะว่าอยากผ่าแบบ2กล้องนะคะก็เลยได้เปลี่ยนเป็นคุณหมออีกท่านหนึ่งเป็นอาจารย์หมออีกท่านหนึ่ง มาดูแล รักษาให้นะคะซึ่ง ข้อดีข้อเสียนัดก็ขอเล่าตามที่คุณหมอท่านแจ้งข้อมูลมาให้ฟังนะคะว่าข้อดีหรือข้อเสียของการผ่าข้างหน้าเนี่ยข้อดีที่อาจารย์หมอบอกมาก็คือสามารถที่จะเปิดแผลแล้วก็ เลาะหรือรื้อเอาพวก เนื้องอกนะคะออกได้ง่ายกว่าแล้วก็ออกได้ดีได้เหมือนสะอาดกว่านะคะได้เห็นแผลชัดเจนคือคุณหมอท่านก็จะทำงานได้ง่ายข้อเสียก็อาจจะแผลเราจะใหญ่หน่อยและแผลอยู่ข้างหน้าอาจจะมีการเสียเลือดมากกว่าการผ่าแบบ2กล้องนะคะทีนี้นัดก็ตัดสินใจแล้วแหละว่าเราอยากได้แบบ2กล้องเพราะว่าไม่อยากจะมีแผลนะคะและอีกผลข้างเคียงหนึ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้หลังจากการผ่าตัด ก้อนเนื้อไทรอยด์ก็คืออาจจะไปโดนเส้นเสียงซึ่งมันอยู่ใกล้กันนะคะไทรอยด์อยู่ตรงนี้นะคะเส้นเสียงก็อยู่ใกล้ๆกันอาจจะทำให้เกิดภาวะเสียงแหบได้อันนี้ก็เกิดขึ้นนะคะเกิดขึ้นได้แต่น้อยมากๆนะคะของนัดก็โชคดีนี่นัดผ่าตัดเมื่อวันที่4วันนี้วันที่6ผ่านมา2วันนะคะเสียงนัดก็ยังเป็นปกติไม่ได้มีอาการที่ว่าเสียงแหบใดๆนะคะ แต่ว่าก็จะมีเสลดบ้าง ทีนี้สำหรับการผ่าแบบส่องกล้องก็คุณหมอท่านก็ได้บอกว่ามีผลข้างเคียงเหมือนกัน นั่นก็คือ มันจะมีแผล เล็กๆอยู่บริเวณตรงนี้1จุดนะคะ ตรงนี้1จุด แล้วก็ตรงรักแร้1จุด มีแผลอยู่3จุดนะคะ ทีนี้ทั้ง3จุดตรงเนี้ย เป็นแผลที่เขาจะสอดกล้องอะค่ะ เข้าไปสอดท่อกล้องเข้าไปที่บริเวณต่อมไทรอยด์ของเราใช่ไหมคะ มันก็จะมีแผลที่ยาวแต่อยู่ข้างใน แล้วอาจจะเกิดผังผืดได้ในอนาคตนะคะ อันนี้คือข้อที่แตกต่างกัน ถ้าผ่าตรงเนี้ยผังผืดก็อยู่แค่บริเวณนี้ ผังผืดจะไม่ได้ใหญ่นะคะ แต่ถ้าเราผ่าจากตรงนี้ยาวขึ้นมาที่คอค่ะ ผังผืดมันก็จะเป็นช่วงที่มีผังผืดได้มากกว่า แล้วก็ระยะเวลาที่เราจะต้องแบบว่าตึงๆ เนื่องจากการเกิดผังผืดเนี่ยก็อยู่ประมาณ 6 เดือนที่คุณหมอเล่าให้ฟังนะคะ ประมาณ 6 เดือนมันจะตึงๆ ชาๆ อยู่แถวๆนี้ค่ะ นะคะ ผ่าเสร็จใหม่ๆ แขนเราก็จะยังยกไม่ได้ถนัดมากนะคะ ข้างเนี้ยจะยังยกไม่ค่อยได้ นี้การที่ผ่าเสร็จใหม่ๆ ก็เลือกใส่เสื้อผ้าที่หลวมๆก่อนนะคะ ในการช่วงที่เราฟื้นตัวค่ะ นะคะ นัดก็ได้เล่าให้พี่ๆได้ฟังเผื่อได้ตัดสินใจอะค่ะสำหรับการผ่าแบบส่องกล้องนะคะ ก็ จะคุณหมอเขาก็จะผ่าง่ายขึ้น ถ้าเกิดว่าพบตั้งแต่ก้อนยังเล็กๆนะคะ เราไม่ปล่อยให้นานเกินไป ของนัดเนี่ยไม่มีอาการอะไร กลืนน้ำลายได้ปกติ แล้วก็ ไม่มีผลอะไรอะค่ะ เพียงแต่ว่ามีก้อนขึ้นมาผิดปกติเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็คนอื่นจะสังเกตเห็นเราเท่านั้น <coughs> เมื่อผ่าออกไปแล้วเนี่ย มันก็ จะมีความรู้สึกเหมือนมีเสลดอยู่ที่คอนะคะ ในช่วงหลังจากผ่า คุณหมอก็จะให้ยาละลายเสมหะ แต่นัดเอายาให้ดู นะคะ ก็จะเป็นยาตัวเนี้ยค่ะ ละลายเสมหะมาให้ ก็ได้มาทั้งหมดนะ ต้องกินแบบเนี้ย12 ซองนะ ประมาณ 12 ซอง ได้กลับบ้านมา 9 ซองนะคะ ชื่อยาไมโซเว่นแกนู200นะคะ ช่วยขับเสมหะ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็เป็นพาราเซตามอลแก้ปวดนะคะ เพราะว่าแผลก็ยังมีปวดๆตึงๆอยู่ กิน วันละ3ครั้ง แล้วก็จะมียาแก้อักเสบที่ต้องกินจนหมดนะคะ ยาตัวเนี้ย อันเนี้ยต้องกินจนหมดเลยนะคะ จะชื่อยาฟาร์มาเล็ก500นะคะ ก็ถือว่าเป็นการผ่าตัดรักษาที่ไม่ได้น่ากลัวมากนะคะ มาเล่าให้ฟังเผื่อว่าท่านใดที่ อาจจะมีอาการหรือมีประสบการณ์ ป่วยด้วย อาการของไทรอยด์ที่เป็นก้อนที่คอค่ะ จะได้ตัดสินใจไปรักษากันนะคะ รีบรักษาจะได้ไม่ต้องผ่าแผลใหญ่ แล้วก็การพักฟื้นจะได้ง่ายด้วย คุณหมอก็ สามารถเอาก้อนออกได้ง่าย ถ้าก้อนเรายังเล็กอยู่ ถ้าก้อนเราใหญ่แล้ว นัทเคยหาข้อมูลนะคะ บอกว่าถ้าก้อนเกิน 5 เซนติเมตรนะคะ การผ่าตัดด้วยวิธีส่องกล้องอาจจะไม่เหมาะสมหรือว่าทำได้ยากมากขึ้นนะคะ ก็ถ้าจะสะดวก ถ้าก้อนถึง 5 เซนแล้วอาจจะสะดวกผ่าทางด้านหน้ามากกว่าค่ะ ขอบคุณน้องนิวนะคะ บอกหายไวๆนะคะพี่นัทขอบคุณค่ะ ค่ะก็ ถ้ามีคำถามอะไรก็ค่อยทิ้งไว้ที่ใต้คอมเมนต์ก็ได้ เพราะว่าช่วงนี้ทุกคนก็คงไปทำงานกันอยู่นะคะ แล้วก็วันนี้ยังเป็นวันที่ลาพักผ่อน ลาพักฟื้นร่างกายก็เลยมาเล่าประสบการณ์ให้พี่ๆเพื่อนๆได้ฟัง เดี๋ยวจะเอาลง YouTube ด้วย เพราะว่าตอนที่นัดหาข้อมูลส่วนใหญ่นัดจะหาจากช่องทาง YouTube มาค่ะ ซึ่งก็มีข้อมูลมา ประมาณนึงพอได้ตัดสินใจนะคะ แต่ก็ยังคิดว่าอยากจะได้ข้อมูลที่ละเอียดกว่านี้เหมือนที่ตัวเองได้ไปผ่านประสบการณ์มานะคะ คงจะทำให้เรารู้สึกมั่นใจก่อนผ่าตัด ก็บอกตามตรงว่าก่อนที่นัทจะผ่าตัดนะก็รู้สึกว่า เอ๊ะ มันจะเสียงแหบไหม จะเจ็บมากหรือเปล่า แผลจะเยอะไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีความสงสัยอยู่ แต่ว่าความมั่นใจก็มากกว่าความสงสัยนะคะ เพราะเรามั่นใจว่าคณะแพทย์ท่านจะดูแลได้ดี น่าจะ แพทย์ที่ดูแลนัทนะคะ ท่านชื่อคุณหมอกิติจันทรพัฒนานะคะ จะเป็น นายแพทย์ที่เป็น ท่านที่ผ่าตัดให้กับนัทนะคะ แล้วก็เผื่อท่านใดที่ สนใจอยากจะรักษากับโรงพยาบาล สงขลานครินทร์นะคะ ก็จะมี แผนก คลินิกหูคอจมูกอะค่ะ เดี๋ยวน้องนัทจะให้เบอร์โทรไว้เผื่อใครมีอาการอะเนาะ 074 ค่ะ 451 775 ค่ะ 074 451 775 นะคะ แล้วก็ 074 451 776 ค่ะ ก็ สามารถโทรไปสอบถามเพื่อที่จะติดต่อทำบัตรหรือว่าเข้ารับการรักษาได้นะคะ อาจจะเป็นเรื่องเฉพาะทางนิดนึง แต่ว่าสำหรับคนที่เป็นแล้วอ่ะ ก็อยากจะได้ข้อมูลที่ชัดเจน แล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับตัวเองนะคะ <coughs> สำหรับค่าใช้จ่ายที่รักษาค่ะ ก็ ของนัดเบิกจ่ายตรงได้ประมาณ 40,000 กว่าบาทนะคะ แล้วก็จะมีบางส่วนที่เป็นอุปกรณ์การแพทย์สมัยใหม่ที่ไม่สามารถเบิกได้อีกประมาณ 12,000 บาท รวมแล้วก็ 50,000 กว่าบาท แล้วก็จะมีค่ารักษาก่อนหน้าที่จะเข้ารับการผ่าตัดเนี่ยที่เราเดินทางไปมา 3-4 ครั้งนะคะ อีกประมาณ 5-6,000 บาทนะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเบิกได้ทั้งหมดสำหรับท่านที่กรณีท่านที่เบิกได้นะคะ แต่กรณีที่เบิกไม่ได้ก็แจ้งค่าใช้จ่ายคร่าวๆว่าจะอยู่สำหรับโรงพยาบาลรัฐนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 50,000 ถึง 60,000 บาท ไม่เกิน 70,000 บาทนะคะ แต่สำหรับโรงพยาบาลเอกชนนะคะ ก็จะมีให้เรา search ดูตาม Facebook หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยู่ที่ประมาณ100,000 บาทต้นๆนะคะ ก็ราคาก็จะต่างกัน สักประมาณ 30-40% แล้วนะคะ ก็ลองเลือกดูได้นะคะ ก็เลยมาเล่าให้ฟังเผื่อว่าท่านใดที่ จะมีประสบการณ์หรือมีคนในครอบครัวที่มี คนทักว่าเอ้ยคอโตจังช่วงนี้ทำไมคอโตอย่างเงี้ยค่ะ ก็เริ่มเข้ารับการรักษาแบบนี้ได้ตั้งแต่เนิ่นๆดีกว่า เพราะว่าอย่างที่บอกว่าไทรอยด์มีอยู่4แบบ ไทรอยด์ที่เป็นก้อนนะคะ1ใน4แบบนั้นเป็นแบบที่เป็นมะเร็งและมะเร็งก็มีชนิดที่รักษาหายและรักษาไม่หายด้วยนะคะ ดังนั้นการเอาก้อนออกไปเนี่ยก็เป็นอะไรที่สบายใจและโล่งใจมากกว่าที่จะเก็บเอาไว้ เพราะว่ามีโอกาสที่จะพัฒนาไปเป็นเนื้อร้ายได้อะค่ะ ก็สวัสดีพี่เจี๊ยบด้วยนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมหรือรับฟังในวันนี้ ก็ถือว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์เนาะสำหรับสภาพร่างกายอะค่ะ หลังผ่าตัดวันแรกเลย นัดน่ะเป็นคนไข้ที่ฟื้นตัวเร็วนะคะ อาจจะมีอาการมึนยาสลบหลังจากผ่าตัดเมื่อวันที่ 4 บ่ายโมง ผ่าตัดเสร็จประมาณ 5 โมงเย็นก็ใช้เวลาประมาณ 4 ชั่วโมงในการผ่าตัดแบบส่องกล้องค่ะ หลังจาก ฟื้นมาแล้วอะค่ะ ก็จะมีอาการสลึมสลืออยู่จนถึงช่วงเวลาประมาณ 2 ทุ่มนะคะ 2 ทุ่มเนี่ยนัดก็เริ่มกินข้าวได้แล้ว กินข้าวเย็นได้ ปากจะไม่เจ็บไม่อะไรเลยนะคะ ที่จะเจ็บๆก็คือจะเป็นช่วงนี้ค่ะ ช่วงนี้ ช่วงที่ผ่านะคะ ช่วงนี้ค่ะ แล้วก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมีเสมหะมากขึ้น ก็เป็นเพราะว่าระหว่างที่แพทย์ท่านผ่าตัดนะคะ จะมีการสอดท่อต่างๆลงไปในคอเรามีการให้ออกซิเจนมีอะไรอย่างเงี้ย ในปากเราก็จะมีเครื่องมืออุปกรณ์เยอะ ดังนั้นมันก็จะมีการระคายเคืองนะคะ ก็เลยต้องมีเสมหะ แล้วก็มีการให้ยาไมโซเว่นนะคะ ยาตัวเนี้ยเพื่อที่จะละลายเสมหะอยู่หลายวันเหมือนกัน มันก็จะหายค่อยๆดีขึ้น ก็หนูดีใจนะคะ นัดก็ดีใจว่าเสียงไม่หาย เสียงกลับมาเหมือนเดิมนะคะ ยังสามารถที่จะพูดได้เหมือนเดิม แต่ว่าช่วงนี้ก็ยังใช้ออกแรงช่วงนี้ไม่ได้ ยันไม่ได้นะคะ พลิกตัวหรือว่าลุกขึ้นนั่งลงหรือนอนลงเนี่ย อาจจะรู้สึกตึงๆเจ็บๆอยู่นะคะ ก็แต่เดี๋ยวก็น่าจะไม่นานก็จะหาย เพราะว่าต้องกินยาให้ครบอะค่ะ ยาแก้อักเสบสีส้มเทานะคะ พอกินครบทั้ง ทั้งหมดแล้วอะค่ะ คิดว่าอาการก็จะดีขึ้นเนาะ ก็วันนี้ก็มาแบ่งปันประสบการณ์ ถ้ามีใครมีข้อสงสัยเดี๋ยวทิ้งไว้ที่คอมเมนต์ใน YouTube หรือทาง Facebook ได้นะคะ เพื่อที่จะได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันเนาะ อีกประมาณ 14 วันหลังจากผ่าตัดนะคะ คุณหมอท่านก็จะนัดไปฟังผลก้อนเนื้อนะคะ ก้อนเนื้อที่ตัดออกไปเนี่ยจะมีการเอาไปเช็คมะเร็งด้วยนะคะ ว่าเป็นเนื้องอกชนิดดีหรือไม่ดี แล้วก็สำหรับแผลที่ข้างในร่มผ้าเนี่ยค่ะ ก็จะใช้เวลาประมาณ 7 วันถึงสามารถเปิดแผลเองได้ ไหมที่เย็บก็เป็นไหมแบบละลายนะคะ ก็ไม่ต้องไปตัดไหม เราสามารถที่จะลอกเป็นพลาสติกอะค่ะ ไม่แน่ใจว่าจะให้เห็นได้ สักอันหนึ่งสักจุดหรือเปล่านะคะ เนี่ยค่ะ นิดเดียวตรงนี้นะคะ ลอกแผ่นเนี้ยออกได้เลยหลังจากครบ 7 วัน ซึ่งนั้นจะมีแผลแบบเนี้ยอยู่ 3 จุด ตรงนี้ ตรงนี้แล้วก็ตรงหน้าอกนะคะ เล็กๆค่ะ ในวันเดียวกันนะคะ ก็อาจจะมีท่านหนึ่ง มีคนไข้ท่านหนึ่งที่อยู่ห้องข้างๆนะคะ ผ่าตัดแบบเปิดที่คอค่ะ ถ้าเป็นก้อนใหญ่ๆเนี่ย เรามีโอกาสที่จะเสียเลือดได้ด้วยนะคะ ก็สำหรับคนที่เป็นอาการเนี้ยก็ให้คุณหมอท่านก็จะให้เราเข้าใจกระบวนการรักษาว่าหนึ่งแหละอาจจะมีการเสียเลือดได้ ผ่าตัดเสร็จแล้วอาจจะมีถุงรับน้ำเหลืองออกมาจากที่แผลได้ด้วยนะคะ หรืออาจจะมีการให้เลือดเพิ่มเติมกรณีที่เสียเลือด และสิ่งที่คุณหมอจะย้ำทุกครั้งเลยก็คือ ในระหว่างที่ผ่าตัดแบบส่องกล้อง ถ้าเกิดว่าผลการผ่าตัดไม่ลุล่วงดูแล้วจะเป็นอันตรายกับคนไข้ มีการเสียเลือดมาก หรือไม่ลุล่วงด้วยประการใดๆอะค่ะ คุณหมอก็จะเปลี่ยนวิธีมาผ่าตัดที่ด้านหน้า โดยการเปิดแผลด้านหน้า โดยที่จะไม่ปลุกเราขึ้นมานะคะ เพราะเราสลบอยู่ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณหมอจะชี้แจงให้กับเราทราบทุกครั้งเลยที่ได้พบกันที่เจอกันหรือแม้กระทั่งตอนผ่าตัดก่อนผ่าตัดนะคะ ก็จะแจ้งให้ทราบให้เรา ยอมรับการรักษาแบบนี้ไหม ซึ่งนัดก็จะตอบตกลงไปทุกครั้งนะคะ ว่าโอเคให้คุณหมอสามารถทำงานได้นะคะ อีกประการหนึ่งก็คือถ้าน้ำหนักค่าน้ำหนักตัวเราอะค่ะ ไม่สูงเกินมาตรฐานนะคะ ก็จะสามารถผ่าตัดได้ง่ายเหมือนกันสำหรับคนที่น้ำหนักเกินมาตรฐานไปเยอะๆอะค่ะ การใช้วิธีการผ่าตัดแบบส่องกล้องอาจจะทำได้ยากนะคะ ได้ยากกว่า อันนี้ก็เป็นข้อแนะนำมาเนาะ มันจะมี ก่อนผ่าตัดนะคะ ก่อนผ่าตัดมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเราก็จะต้องไปนอนโรงพยาบาลล่วงหน้า1วันนะคะ เพื่อให้ทางโรงพยาบาลนะคะเขา ตรวจเช็คเลือด คลื่นไฟฟ้าหัวใจนะคะ แล้วก็ความดันไข้จะสำหรับความดันไข้แล้วก็ปริมาณออกซิเจนเนี่ยจะตรวจแทบจะทุกชั่วโมงครึ่งเลยด้วยซ้ำนะคะ มาแทบทั้งวันนะคะ หลังจากเข้านอนโรงพยาบาลแล้ววันแรกนะคะ มาตรวจแทบทั้งวันเลย ตรวจตลอดว่ามีไข้ไหมออกซิเจนเท่าไหร่นะคะ แล้วก็จดบันทึกไว้จนกระทั่ง ถึงวันที่เราผ่าตัดนะคะ นัดก็จะถูกเช็คร่างกายแบบเนี้ยถี่ๆตั้งแต่ หลังเที่ยงวันที่3ไปจนถึง เที่ยงของวันที่4วันที่ผ่าตัดนะคะ เท่ากับกี่ชั่วโมง นึกไม่ออกนะคะ ลองบวกไปนะคะ นั่นแหละก็คือวันที่นัดอาจจะโดนเช็คไปตลอด หลังจากผ่าเสร็จแล้วกลับมาห้องแล้วจะมีการให้เราอะค่ะ หลังจากที่เราเข้าห้องน้ำปัสสาวะค่ะ ให้เราเช็คปริมาณน้ำปัสสาวะของเราอะว่าปัสสาวะออกมาได้กี่ ml นะคะ 200 ml 300 ml 400 ml ฉี่เวลาไหนก็ให้จดเวลาและปริมาณเอาไว้ เพื่อที่จะได้ประเมินว่ายาสลบของเราอะค่ะ ออกไปกับฉี่ได้มากน้อยแค่ไหนอะค่ะ คนที่ฉี่ออกไปได้เยอะๆ หรือทานน้ำหลังจากผ่าตัดเยอะๆแล้วอะค่ะ ก็จะสามารถขับฉี่ได้มาก โอกาสที่จะมีผลข้างเคียงจากยาสลบก็จะน้อยนะคะ ก็ของนัดก็ฉี่ไปค่อนข้างเยอะ ก็เลยทำให้ฟื้นตัวเร็วขึ้นด้วย ก่อนผ่าตัดก็เหมือนกับเคสทั่วไปก็คือต้องงดน้ำงดอาหารนะคะ ขอบคุณพี่เจี๊ยบมากๆนะคะ บอกว่าน้องนัทหายไวๆ ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ ก็มาแชร์ประสบการณ์ค่ะ ในฐานะที่ก็พยายามหาข้อมูลในเรื่องนี้อยู่นะคะ วันนี้ก็ หลังจากผ่าตัดก็สามารถที่จะ เล่าเรื่องของตัวเองได้แล้วว่าอ๋อมันก็เป็นแบบนี้เองนะ ไม่ได้น่ากลัวอะไร แล้วก็ ใช้เวลาในการฟื้นตัวสักนิดนึงนะคะ อาจจะไม่ได้ บาดเจ็บมากเหมือนกับการผ่าแบบเดิมเนาะ แล้วก็เทคโนโลยีนี้มีมาประมาณ 5-6 ปีแล้ว เราก็ลองดูได้นะคะ แบบเดิมที่ว่าผ่าแบบด้านหน้าน่ะมีมาเป็นแบบเกือบ100 ปีแล้วนะคะ ก็มาหลังๆเนี่ยสามารถที่จะทำให้ผู้หญิงเราอะค่ะ ไม่มีแผล ในนอกร่มผ้า มีแผลซ่อนไว้ในร่มผ้าได้ด้วย ซึ่ง การผ่าแบบส่องกล้องอะบางโรงพยาบาลเขาจะผ่าจาก ด้านในปากอะค่ะตรงเนี้ย ตรงนี้ค่ะ ด้านในตรงนี้นะคะ ตรงนี้ เป็นอีกช่องทางหนึ่งอย่างโรงพยาบาลตำรวจที่นัททราบมาก็จะผ่าจากตรงนี้ แต่ว่าสำหรับคุณหมอกิติที่ผ่าให้น้องนัทนะคะ ท่านก็ผ่าจากด้านในตรงนี้นะคะ ซึ่งก็ถ้าเป็นข้อดีก็ดีเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเราจะได้ไม่เจ็บปากแล้วก็กินข้าวได้เลยนะคะ โอเค วันนี้นัทก็ขออนุญาตลาไปก่อน ถ้ามีข้อมูลอะไรหรือสงสัยเพิ่มเติมก็ทักถามมาได้นะคะ หรือถ้าว่าขาดเหลืออะไรนัทอาจจะมาเล่าให้ฟังอีกสักรอบหนึ่งก็ได้ เผื่อคนที่มีประเด็นสงสัยอะค่ะ โอเค วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน แล้วก็พักผ่อนเดี๋ยวจะได้หายไวๆ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ